สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมก็สแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะ รายการที่มาอัปเดตข่าวสารในวงการ Power Ranger ให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ แล้วในวันนี้นะฮะ ก็มีประกาศสำคัญเกี่ยวกับ Power Ranger นะฮะ ไม่ใช่ประกาศสิ เราเรียกว่าข่าวหลุดดีกว่า ข่าวหลุดนะฮะ จากทาง The Illuminati นะครับผมมีการสัมภาษณ์บุคคลหนึ่งที่มีชื่อใน Twitter นะฮะว่าจินซาคุนะฮะเขาบอกว่าเขาได้รับข่าววงในมาจากทีมงานผู้เกี่ยวข้องกับ Power Ranger ฉบับใหม่ที่ทาง Netflix จะเป็นคนสร้างนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นข่าวลือจะตรงไม่ตรงยังไงเนี่ย เดี๋ยว ต้องรอดูกันอีกที แต่ข่าวที่เขาให้สัมภาษณ์มาเนี่ยน่าสนใจนะฮะ ผมก็เลยเอามาพูดให้ฟังกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับ โดยสิ่งที่เขาสัมภาษณ์คุณจินซาคุมาเนี่ยจับใจความได้ว่า ทีมที่จะ สร้างเนี่ยจะเป็นทีมเดียว ที่เอามา จากทีมที่สร้างฉบับ ใหม่ ทีวีซีรีส์หรือว่า Power Rangers Cosmic Fury นั่นเองนะฮะ แล้วก็ โทนกับเรื่องของ Power Rangers ฉบับ Reboot เนี่ย จะมีความคล้ายกับ ฉบับปี 2017 หรือว่า ทีมที่เพิ่ง reboot ไปก่อนหน้านี้เมื่อ 5 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะฮะยังมี สิ่งที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือทีมเนี้ย ไม่ใช่ทีม Mighty Morphin Power Rangers เหมือนรอบที่แล้วนะฮะจะมีการเปลี่ยนเป็นทีมใหม่ ชื่อใหม่นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ ลุ้นมากๆนะฮะว่าเขาเลือกที่จะสร้าง Original Story ขึ้นมา เป็นของตัวเองแล้วอย่างนั้นหรือว่าจะแค่เลือกเอาทีมอื่นมาทำเฉยๆก็ต้องมารอดูกันนะครับผมแต่นะฮะแต่ ถึงจะไม่ใช่ Mighty Morphin Power Ranger แล้วเนี่ย The Mentor หรือว่าที่ปรึกษาเนี่ย ก็ยังจะเป็นซอดอนและ Alpha Flight กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าอาจจะเป็นรูปแบบใหม่คล้ายๆกับ ในไอ้ Mighty Morphin Power Ranger ฉบับปี 2017 นั่นเองนะครับผม โดยการต่อสู้ที่ใช้พวกซอสเนี่ย จะน้อยนะฮะ จะไม่ได้ใช้เยอะมาก อาจจะมาเน้นเฉพาะฉากสำคัญสำคัญหรือว่าเจอกับสัตว์ประหลาด อย่างเดียวเท่านั้น อาจจะคล้ายๆกับในฉบับ 2017 นั่นเองนะฮะ เพราะว่า กว่าจะได้ใช้ซอสจริงๆ เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็เกือบจะจบเรื่องแล้วนะฮะในการจบเกม แล้ว นะครับ การแสดงเนี่ยจะมีการต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะฮะคล้ายๆกับของ Netflix อะ เวลา Netflix เขาสร้างซีรีส์นะฮะเขาจะสร้างซีรีส์ที่มันต่อเนื่องกัน ไม่ได้สร้างจบในตอนจบในตอนจบในตอน แต่ว่าเป็นการเล่าเรื่องปุ๊บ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 จบอาจจะจบค้างๆคาๆก็ได้นะ เหมือนในฉบับซีรีส์ที่อยู่ใน Netflix ปกตินะฮะ เรียกว่า 5 ตอนเนี่ยอาจจะเล่าแค่วันเดียวก็ได้นะฮะผมเพราะฉะนั้นถ้าเราคาดหวังจะเห็นสัตว์ประหลาดโผล่มาทุกสัปดาห์เนี่ยดังนั้นตัดไปก่อนได้เลยนะฮะทาง คุณจินซาคุที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกไม่ใช่นะฮะ โดยคนที่ให้ข้อมูลกับคุณจิซาคุเนี่ยเขาบอกว่า เป็นทีมครีเอทีฟ ของ Power Ranger นะครับผม แล้วก็สาเหตุที่ข้อมูลของPower Ranger ฉบับ Reboot เนี่ย ยังไม่ได้ออกมาให้แฟนๆได้ รับทราบอะไรเลย ซึ่งไม่มีการประกาศอะไรเลยนะฮะในระหว่าง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต่อให้เขาประกาศว่าจะมีการ reboot เนี่ยแต่ก็ไม่เคยพูดออกมาเนาะสาเหตุนั่นก็เพราะว่า เขาใช้งบในการทำ Power Ranger Cosmic Fury ไปเยอะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ต้องรอจนกว่า Cosmic Fury เนี่ยจะถ่ายจบนะฮะ ถึงจะมีการเริ่มถ่ายแล้วก็จะมีการปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมออกมาเกี่ยวกับ Power Rangers ฉบับ Reboot นั่นเองนะครับผมเรียกว่าใช้เงินไปหมดแล้วทีม งานก็ใช้ชุดนี้เหมือนกันทำให้ อะไรวะนะเขาเรียกว่า มันไม่มีตังค์ไปทำอ่ะง่ายๆว่างั้นเถอะนะฮะก็เลยต้องรอให้จบก่อน นะครับผม นอกจากนั้นนะฮะยังมีข่าวลือด้วยนะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ย จะมีส่วนร่วมกับการ reboot ด้วยนะฮะ ซึ่ง อาจจะมีการแสดงความเคารพเกี่ยวกับซูเปอร์เซนไตที่อาจจะทำ หน้าที่เป็นการอำลาการที่เราจะมีการใช้ footage ของทางซูเปอร์เซนไตแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะฮะอาจจะเป็นเพียงแค่การไปถ่ายฉากที่ญี่ปุ่นหรือการใช้ ซอสที่มาจากตำนานของทางฝั่งญี่ปุ่นก็เป็นได้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีการ confirm อะไรทั้งนั้นนะฮะเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้นที่ผมเอามา พูดให้ฟังนะครับโดยเว็บไซต์ที่ผมเอามาพูดให้ฟังเนี่ยมาจากเว็บ comicbook.com นั่นเองนะฮะก็ข่าวลือเนี่ย เราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งได้นะครับผมเราฟังเอาไว้ก่อน พอตื่นเต้นได้ก่อนเป็นแก่นให้เราเดาได้ว่าเอ้ยฉบับใหม่จะเป็นยังไง มีความเกี่ยวข้องอะไรไหมเราไม่ต้องไปคาดหวังนะฮะว่าจะเป็นแบบ Mighty Morphin หรือเปล่าอันนี้เราพักไว้ก่อน ตัวละครจะมีซาดอนไหมมีอัลฟาไหมก็พักไว้ก่อนเขาแค่ หลุดออกมาเฉยๆนะฮะซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมอย่างที่เขาพูดให้ฟังนะ เพราะว่ามันจะไม่เริ่มถ่ายเลยตามข่าวลือเนี่ยก็คือยังไม่มีการถ่ายไม่มีการทำอะไรทั้งนั้นแหละ อาจจะต้องรอทุกอย่างจบ Cosmic Fury น่าจะเป็นช่วง กลางปีไม่ก็ปลายปีหน้านะฮะที่จะมีการ ปล่อยข่าวออกมามีการหลุดนักแสดง cast ออกมาไม่แน่นะครับผมทีมนักแสดง Cosmic Fury เนี่ยอาจจะมารับบท ในฉบับ Reboot นี้ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นตัวละครที่เคยไปโผล่ในฉบับของ Cosmic Fury ก็ได้ แล้วก็มีการสร้างเนื้อหาแยกออกมานะครับ ก็ ไว้มีเนื้อหาอัปเดตอะไรใหม่หรือมีข่าวลืออะไรน่าสนใจเกี่ยวกับ Power Ranger ออกมาอีกเนี่ยเดี๋ยวทาง Power Ranger Talk Talk จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ได้นะฮะวันนี้สแตม Power Ranger Talk Talk ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ